กระชังใส่ปลาเข้ามาเพิ่มนะครับ รอบนี้มีเข้ามา 1,000 ใบ จะมีเข้ามาหลากหลายขนาดนะครับ ตั้งแต่ขนาดเล็กๆแบบนี้ กว้าง 30 ยาว 30 นะครับ เป็นกระชังแบบ 3 ห่วงนะ แบบที่ใช้ตกใช้เก็บปลาทั่วไปนะครับ ก็จะมีขนาดกว้าง 30 นะครับ มีขนาดกว้าง 35 กว้าง 40 กว้าง 50 นะครับ จนกระทั่งถึงขนาดใหญ่นะครับ กว้าง 60 ตัวนี้จะกว้าง 60 เซนนะ ปกติเนื้อตะข่ายเนี่ยก็จะเป็น เนื้อเบอร์ 12 นะครับ แต่ไอตัวใหญ่เนี่ยก็จะมีแบบเนื้อหนาเข้ามาเพิ่มด้วย อย่างตัวนี้จะเป็น ด้ายเบอร์ 18 นะครับ ด้ายเบอร์ 18 ตัวนี้ก็จะหนาขึ้นนะ ราคาก็จะสูงขึ้นนิดนึง สนใจขนาดไหนก็ทักทายพูดคุยกันได้นะครับ ตัวนี้ มีหลากหลายขนาดให้เลือก ปกติจะเป็นสีเขียวนะครับตัวนี้ แต่ว่ามี บางขนาดที่เป็นสีอื่นอย่างสีดำอะไรอย่างเงี้ย ผู้ผลิตบอกว่า เนื้อตะข่ายไม่พอกับที่สั่งผลิตนะครับ ก็เลยต้องเอาสีอื่นปนมานิดหน่อยนะครับ สนใจขนาดไหนก็เลือกตามการใช้งานนะครับ สามารถพูดคุยทักทายกันได้ ขอบคุณครับ